เฮ้อเฮ้อ
ใครทำตามเก๋ได้นี่เก่งมากนะ
เฮ้อ เฮ้อ
อ่ะเตรียมตัวลิ้นห้อยเลยเร็ว
ยาดมสองลูกมา
นี่ผู้สาวอยู่ข้างหน้า
อ่ะแล้วมันแล้วมันนวดจิ้งเหลนมา
ผู้สาวอยู่หน้านะผู้เฒ่าอยู่ข้างหลังเห็นไหมเห็นผู้เฒ่าไหม อ้าวเร็ว
เห็นผู้เฒ่าไม่เท่าไหร่หรอกเจ๊กลัวอะไรป่ะ
อะไร
กลัวคนที่สามหลังมาก
น่าเกลียดอ้าวย่ำไว้ ต่อไปนะคะ ถ้าต่อไปกระตากไหมอ่ะ
ตัก
อ่ะกระตาก อ่ะ ไปกระตากกระตากกระตากนี่แหละ เริ่มจุก เริ่มจุก เร็ว หัวใจทำงานแล้ว
เออตีปีกไปตีปีกไปจุกกุแลออก
ออกเลย
จุกกุแลหายปิ้น
ออกเลย
เนี่ยเนื้อตรงเนี้ยเนื้อตรงเนี้ยจะหายปิ้นนะคะ
เร็ว
เออตีปีกไปสุดๆไป
เหนื่อยมาก
อ่าต่อไป